สวัสดีกับท่านผู้ชมที่เคารพทุกๆท่านได้เวลาเรากลับมาพบกันเหมือนเดิมกับรายการเล่าข่าวชาวบ้านทางช่องระนอง แชนเนล TV จานชม IPM ช่อง226 TV ของชาวระนองครับ
ค่ะวันนี้ก็มีดิฉันวรรณาสุวัฒนาเมธากุลค่ะ
และผมสรายุทธสุทธิวงศ์กับรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินการเล่าข่าวชาวบ้านกันเหมือนเดิม
ค่ะแล้วก็สามารถที่จะติดตามรับชมรายการเล่าข่าวชาวบ้านได้นะคะในช่วงเวลา
ครับ
8 โมงเช้าถึง 9 โมงเช้าแล้วก็2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มอันนี้ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์
ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ในส่วนของวันอาทิตย์จะเป็นสรุปข่าวประจำสัปดาห์ในวันเวลาเดียวกันกับทางช่องระนอง
ค่ะ ค่ะ
แชนเนล TV ของคนระนองจานชม IPM ช่อง226ครับตั้งแต่มาทำรายการ TV ระนอง แชนเนลนี้รู้สึกว่าจะมีปัญหากันหลายฝ่ายเหลือเกิน
อย่างเช่น
อย่างเช่นเดียวรบกับฉากกลองมั่งรบกับฉางแต่งหน้ามั่งรบกับเรื่องควายตัดต่อมั่งนี่แหละฐานี่เดี๋ยวไม่รู้รบกับใครแล้ววันนี้
แต่อย่างดีนะไม่เราก็พิธีกร
ถ้าเราก็พิธีกรสองคนแล้วไม่ต้องหนังขู่กันเลยชัดติดตุงไปเลยพี่น้องเอ้ย
ใจร้าย
เราพูดเล่นๆกันนะครับเป็นเรื่องของการเล่าข่าวชาวบ้านตามภาษาเราคนบ้านๆนี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
นะครับไม่ใช่คนอื่นไกลคนบ้านๆเรามานั่งพูดคุยกันนะครับบางครั้งบางคราวก็อาจจะมีหลึงมั่งลกมั่งไปตามเรื่องตามเรา
ดูแล้วจะได้นุกนั่น
ให้ท่านได้บ่ายใจเพราะว่าชมชงระนองแชนเนลหรือแม่ชาติบ่ายใจได้เด็กอกหวากับนั้นแหละ
ค่ะ ได้แรงอกเอามาดูเรื่องแรกคุณสลายุทธ
กลับมาถึงเรื่องของกีฬาฟุตบอลครับ
วันนี้เรื่องอะไรอะฟุตบอล
เพราะว่าตอนนี้ทีมระนอง FC ก็กำลังเข้มข้นในเรื่องของการเตรียมความพร้อมนะครับก็มีการฝึกนะครับมีวิ่งวันหนึ่ง10
อืม ค่ะ
โล
โอ้โห
นะครับแบกน้ำหนักแบกรอบกายซ้อมหนักครับนั่นก็วิ่งกันไม่รู้วันหนึ่งหลายๆโลเลย
ซ้อมหนักเลยนะซ้อมหนัก ค่ะ
แล้วก็ซ้อมในเรื่องของการยิงลูกโทษเพราะว่ารู้สึกว่าจะยิงลูกโทษบ่อยเหลือเกินระนอง
นะ
FC เนียนนะครับ
โดนยิงใช่ไหม
รู้ไหมแต่ว่าคนระนองนี่ใจเกินร้อยกับเชียร์ระนอง FC กัน
ค่ะ
ระนอง FC กับซัมเมอร์กับประจวบ FC อย่างสุดมันส่งประตูต่อช่องในนัดอุ่นแข็งก่อนเปิดฤดูกาลศึกฟุตบอลลีกดิวิชั่น2โซนภาคใต้ประจำปี 2556 นะครับซึ่งทำการแข่งขันกันไปเมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2556 ที่ผ่านมา เมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2556 กับที่สนามกีฬากลางจังหวัดระนองช่วงวันเย็นครับฉลามอันดามันระนอง FC กับเปิดประตูบ้านต้อนรับประจวบ FC ในศึกฟุตบอลนัดพิเศษอุ่นแข็งก่อนการออกสู่ศึกอย่างเป็นทางการของลีกดิวิชั่น2โซนภาคใต้ท่ามกลางแฟนบอลชาวระนองที่แน่นอัศจรรย์ทั้งสองฝ่าย ซึ่งนับว่าเป็นนัดที่สนุกสุดมันของทั้งสองทีมเพราะเล่นกันได้อย่างเต็มที่โดยเฉพาะระนอง FC ไม่มันปั้นมือไม่มันปั้นมือพื้นใจตีนเล่นนี่
ค่ะ เออพูดพิษเลยนะพูดพิษ
ต้องไม่มันปั้นแข็ง
เออแบบนั้นนะทุก
นะครับไม่มันปั้นแข็งในการอุ่นเครื่องครั้งนี้ว่า เพราะว่าเพิ่งจะ เสียเลี่ยมกว่าเสียเลี่ยมมาเราเด็กเสียเลี่ยมนะครับไปกับปัตตาลุง FC ไปเหมือนสร้างมันคน
ค่ะ
2-1นัดนี้กาเต็มทีว่าไม่ให้หยอกเสียเลี่ยมเลย
นั่น
นะครับ ซึ่งเป็นการพิสูจน์ความพร้อมของทีมระนอง FC อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
และก็เป็นเกมที่น่าพอใจของแฟนบอลชาวระนองนะครับอีกครั้งแมนผู้ฝึกซ้อนนะครับ และก็ คะแนนจะออกมาที่เสมอกันประตู2 ประตูต่อ 2แต่ว่าผู้ฝึกซ้อนก็ถือว่า
ค่ะ
แม่บาดใจถึงแม้เสมอครั้งนี้เพราะว่านักเตะทำกันเต็มที่นะครับ
อืม
โดยทีมระนอง FC กับเสียจุดโทษทั้ง2ประตูจากการเข้าบอลนัดในกรอบเขตโทษเห็นไหมบอลอย่างนี้ต้องไปซ้อมเรื่องของจุดโทษได้ดีระนอง FC จบเสียลูกโทษประจำ
อืมนั่นนะ
นะครับในส่วนของระนอง FC กับได้ประตูขึ้นนำไปก่อนในนาทีที่30โดยการวนเล่อย่างสุดช่วยของสี่ตู่ท่านนักเตะจากสโมสรอิสราวดี อิราวดีกับไม่ใช่อิสราวดีเล่
เมียนมา จากเมียนมาเมียนมา
ของประเทศเมียนมา
ค่ะ
และน้องขึ้นนำ1-0หลังจากนั้นทำอะไรกันไม่ได้กับต่างคนต่างวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาอยู่ฝั่งตรงสนาม
วิ่งแหล่หน้ากัน
ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ
นะครับ
ค่ะ
ในครึ่งแรกจบกันระนอง FC ขึ้นนำ1-0เริ่มต้นครึ่งหลังได้10 นาทีครับเหมือนกับปีเที่ยวที่แล้วแล้วเลย
ว่าเบอร์
นะครับระนอง FC ทำฟาวในกรอบเขตโทษกับ
อ้าวค่ะ
เสียจุดโทษให้กับฝ่ายประจวบ FC ในนาทีที่55และหมายเลข13กับเมธีปุงโพชื่อร้อยนะเมธีปุงโพนะครับของประจวบ FC สั่งห้ามจุดโทษให้ประจวบตีเสมอเป็น 1-1 1-1แล้วพี่น้อง
ค่ะ ตอนนี้1-1ก่อนนะ
แต่หลังจากนั้นไม่นานกับแฟนบอลระนอง FC ก็ได้เฮกันอีกครั้งหนึ่งในนาทีที่70เมื่อฟิลิปผู้เล่นของระนอง FC แปรรูลงๆนะครับหน้าประตูก้าวไปตุงตะไคร่อย่างสวยงามระนอง FC ขึ้นนำอีกครั้ง2-1แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายครับก่อนจบการแข่งขันเพียง5 นาที ระนอง FC ครับก็มาตับกว้าวไว้กลางหลาวแล้ว นะครับระนอง FC ทำฟาวหน้ากรอบเขตโทษแล้วก็เป็นที่แน่นอนประจวบ FC สับไม่มีเลือกครับตีทะมือตามมาเป็นช่องต่อช่องก่อนหมดเวลาการแข่งขัน อย่างไรก็ตามกับสำหรับการแข่งขันในนัดนี้กับทางประธานสโมสร คุณคงกฤษชัดมารีรัตน์ก็กล่าวว่านักเตะของระนอง FC วันนี้เล่นได้ดีมากสามารถคุมเกมได้ดีตลอดการแข่งขันถึงแม้ว่าจะเสียเปรียบทางด้านของประจวบ FC ในเรื่องของรูปร่างตัวนักเตะเพราะประจวบมีผู้เล่นที่รูปร่างใหญ่โตเต็มทุกคนแต่เราก็สามารถควบคุมเกมไว้ได้ดีตามแผนที่วางไว้ของโค้ชตุ๊กเชนรงค์พรหมโตแต่เรามาเชียร์ลูกง่ายๆที่ไม่น่าเชื่อก็คือการสกัดบอลในกรอบเขตโทษนะครับทำไมต้องเสียจุดโทษทั้งสองประตูก็คงต้อง ส่งให้โค้ชไปปรับแก้กันต่อไป
ค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็อยู่กับโค้ชตุ๊กนะครับผู้ฝึกสอนของทีมระนอง FC นะครับวันนี้เป็นการ อุ่นเครื่องนัดแรกของทีมระนอง FC ซึ่งพบกับประจวบคีรีขันธ์นะครับเกมจบไปเป็นที่เรียบร้อยครับด้วยสกอร์2-2 วันนี้มาสอบถามโค้ชตุ๊กกันว่าพึงพอใจกับ ลูกทีม ในวันนี้ ขนาดไหนได้นะครับแล้วก็ความมั่นใจในนัดต่อไปที่จะได้เจอกับภูเก็ต FC นะฮะในวันที่ 12 นี้ครับ
ครับสวัสดีครับก็วันนี้รูปเกมนะครับกับผู้เล่นทั้งหมดก็คิดว่าโอเคครับก็ตอนนี้เราได้เห็นจุดดีจุดเสียของผู้เล่นแต่ละคนแต่ละตำแหน่งนะครับก็อาจจะต้องมีการปรับบ้างนะครับแมตช์วันนี้เนี่ย ในส่วนตัวนะฮะที่ดูเช็คกับความพร้อมของเด็กเนี่ยอาจจะมีการอืดหรือล้าไปบ้างนะฮะเพราะว่าวันเสาร์ที่ผ่านมาเราเพิ่งที่จะเจอกับพัทลุง FC มานะครับเพราะว่าตอนนี้เรื่องความพร้อมของร่างกายตอนนี้มีปัญหาครับนิดหน่อยครับจะต้องปรับเรื่องสภาพร่างกายของเด็กให้พร้อมเพราะว่าตอนนี้ยิ่งวันอังคารที่จะถึงเนี่ยเราจะต้องเจอกับภูเก็ต FC เนี่ยก็เป็นห่วงนิดหน่อยครับเป็นห่วงนิดหน่อยครับ
ครับก็จะเป็นการอุ่นเครื่องนะครับก่อนที่จะขึ้นสู่การแข่งขันอย่างเป็นทางการนั่นก็คือช่วงดิวิชั่น2นะครับซึ่งดิวิชั่น2เราจะพบกับใครเป็นนัดแรกครับ
ครับดิวิชั่น2นะครับนัดแรกวันที่2กันยายนนะครับเราจะเล่นกับตัง FC โดยเราออกไปเยือนตัง FC ครับผม
ครับแล้วก็นัดต่อไปก็จะมาที่บ้านเราเอง
นัดต่อไปฮะก็จะมาเตะในบ้านครับผมเจอกับพัทลุง
นะครับก็
FC ครับ
วันที่9มีนา
9 ครับผม
นะวันที่9มีนาคมนะคุณผู้ชมก็ที่สนามกีฬากลางจังหวัดระนองนะครับก็จะเปิดบ้านพบกับพัทลุง FC ก็จะเป็นนัดล้างตานะครับหลังจากที่เรามาเสียลูกสุดท้ายในช่วงนาทีสุดท้ายมาเสียลูกหนึ่ง
ใช่ครับใช่ครับ ครับ ครับ
นะครับเมื่อนัดที่ผ่านมาในรายการโตโยต้าลีกคัพนะครับก็วันนี้ขอขอบคุณโค้ชตุ๊กมากๆเลยทีเดียวยังไงก็ขอให้ระนอง FC นะครับปีนี้ขอให้คว้าชัยให้ได้มากที่สุดนะครับ
ครับขอบคุณครับ
โอเคครับขอบคุณครับ ก็เป็นการแข่งขันนัด friendly match นะครับทั้ง2ทีมนะครับวันนี้ผมอยู่กับโค้ชของทีมประจวบ FC ครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมพี่วันนี้ผมขอสัมภาษณ์หน่อยสำหรับความพร้อมของการ จะเปิดดิวิชั่น2 ทางด้านของประจวบ
ครับผม
FC นี่ตอนนี้แข่งขันอยู่ในดิวิชั่น2
ครับผมครับ
เหมือนกันนะครับตอนนี้โค้ชความพร้อมของทีมโค้ชเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ตอนนี้ก็ 90% เกือบนะครับก็สัปดาห์หน้าเนี่ย แมตช์เปิดครับก็คงจะเต็ม 100% ครับความพร้อมของทีมครับทุกอย่างทั้งกำลังแล้วก็ทั้งแท็กติกทั้งอะไรครับครับผม
ได้ข่าวว่านัดหน้านี้จะพบกันวันที่ 14 กุมภาพันธ์เปิดบ้านต้อนรับทีมอะไรครับ
ฟุตเทราชิคเคอร์ครับครับเป็นทีมใหม่ครับทีมนำร่องทีมใหม่ครับ ครับผม
แล้วสำหรับวันนี้ที่แข่งกับระนอง FC เป็นยังไงบ้างกับผลงานของลูกทีม
ก็ Quarter แรกผมก็ใช้แท็กติกหนึ่งแล้วครับแล้วก็ quarter หลังผมมาเปลี่ยนแท็กติกครับ ก็โอเคครับแต่ quarter แรกยังไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ครับ ในแท็กติกที่วางลงไปครับ กับผู้เล่นครับ ตรงนี้ครับแล้วก็แต่ quarter ที่สองเปลี่ยนแท็กติกลงไปโอเคครับเกมดีขึ้นครับ ครับผม
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ฟุตบอลนัด อุ่นเครื่องนัดพิเศษนะครับระนอง FC กับประจวบ FC ก็จบกันไปแล้วนะครับด้วยสกอร์2-2นะครับวันนี้มาสัมภาษณ์ท่านประธานสโมสรสักหน่อยนะฮะท่านคงกิจฉัตรมาลีรัตน์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เป็นยังไงบ้างครับกับผลงานของลูกทีมครับท่านครับ
ก็วันนี้หลังจากผมได้มาดูนะครับก็มาทันดูการแข่งขันของลูกทีมระนอง FC แข่งกับประจวบก็คิดว่าดีกว่านัดที่เราเจอพัทลุง
ครับ ครับ
นะก็เริ่มดีขึ้นนะครับก็เป็นการเล่นบอลการจังหวะการอะไรดีขึ้นเยอะนะครับดีขึ้นเยอะมากเลยแต่อาจจะต้องปรับปรุงหน่อยเรื่องการเข้าบอล
ครับ
นะก็ต้องระมัดระวังหน่อยเพราะเราเสียแต่ลูก
เราจะ ครับ
จุดโทษนะครับวันนี้
เราเสียจุดโทษ2ลูกเลยวันนี้
ครับครับ
นะครับแต่ลูกที่เราได้ประตูวันนี้เป็นลูกที่สวยมาก
ครับดีมากครับลูกแรกนะครับลูกแรกและลูกที่สองด้วยเช่นกันครับ
นะครับทั้งสองลูก ครับ ก็เป็นลูกที่เราทำประตูได้สวย
ครับ
แต่เรามาเสียจุดโทษโดยการเข้าบอลรุนแรงไปหน่อย
อ่า ครับ
นะครับ
ครับ
ก็ถือว่าวันนี้ผลงานของลูกทีมใช้ได้นะครับ
ดีครับดีคิดว่าน่าจะดีกว่านี้นะครับเพราะหลังจากเดี๋ยวก็จะมีแมตช์อุ่นเครื่องกับภูเก็ตอีกนัดหนึ่ง
ครับ ก็ในวันที่ 12 กุมภาพัน
12 กุมภาพันธ์ครับ
ธ์นะฮะก็ขอเชิญชวนพี่น้องชาวระนองนะครับ
ครับ
มาชมระนอง FC อีกนัดหนึ่งนะครับวันที่ 12 กุมภาพันธ์
ครับ ครับผม
สนามแห่งนี้
ครับผม
ภูเก็ตนี่เขาให้เกียรติแล้วนะเขาดิวิชั่น 1นะครับก็
ใช่ครับเราก็ดีครับที่ว่าดิวิชั่นหนึ่งให้เกียรติเรามาเยือนเราที่นี่นะครับ
ครับ แล้วก็มาหาเราถึงนี้ด้วย
ใช่ครับนะก็อยากจะมาอุ่นเครื่องกับระนอง
นะครับไงก็
FC คงจะได้ข่าวดีอะไรอย่างระนอง
ครับ
FC ว่าเที่ยวนี้
ครับ
คือระนอง FC มาเต็มที่
ครับ
นะครับนะ
นะฮะก็วันนี้สกอร์สวยนะ 2-2นะครับก็เดี๋ยวเชิญชวนนัดหน้าแล้วกัน
ครับครับ
12 กุมภาพันธ์
ครับผม
นะครับวันนี้ขอบคุณท่านนายกครับขอบคุณครับ
ครับผมครับขอบพระคุณครับขอบคุณครับผมครับ
สำหรับการแข่งขันในครั้งนี้ถือว่าเป็นแมตช์ที่สำคัญเพราะว่าเป็นการอุ่นแข่งก่อนสู่ศึกดิวิชั่น2นะครับแต่ก็ไม่อยากให้แฟนๆชาวระนองต้องผิดหวังในการแข่งขันในนัดต่อไปกับจะเป็นการอุ่นแข่งนัดสุดท้ายกับภูเก็ต FC ทีมจากดิวิชั่น1ซึ่งจะมาข้ออุ่นแข่งกับระนอง FC ในวันอังคารที่ 12 กุมภาพันธ์ที่สนามกีฬากลางจังหวัดระนองเวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไป
อืม
ก่อนจะเปิดฤดูกาลศึกดิวิชั่น2สู่ภาคใต้อย่างเป็นทางการ
อืม
นะครับโดยจะไปเยือนจังหวัดตรังในวันที่2 มีนาคม 2556 นี้เป็นนัดแรก
อืมก็ต้องบอกว่านัดนี้มันกันก็อย่างดีนะที่เสมอ2-2
ครับ 2-2ถือว่าอยู่ในระดับที่ใช้ได้แต่ว่าและเมื่อที่ประธานสโมสรว่าโค้ชก็ต้องไปแลในเรื่องกงการเชื่อลูกง่ายๆโดยเฉพาะลูกในกรอบเขตโทษนะครับซึ่งทีมระนองก็ทำฟาวล์บ่อยๆในกรอบเขตโทษ
ค่ะ อืมจุดโทษ ค่ะ นั่น
นะครับเพื่อที่ฝึกให้นักเตะได้พยายามระมัดระวัง
อืมแล้วก็ต้องไปฝึกเรื่องประตู
นะครับ ฝึกเรื่องของนายประตู
อ่า
นะครับรับรู้โทษได้ดีเพราะว่าระนองเราชอบเชื่อรู้โทษบ่อย
ค่ะ
นะครับรับรู้โทษสายขวาสายขวาสายขวา นักฟุตบอลนักกีฬาก็ปนี้
อืม
จึ๊บจึ๊บจึ๊บ
ค่ะ
นะครับนั่นคือเรื่องของฟุตบอลนะครับ
มาดูเรื่องของการจัดเลี้ยงน้ำชา
จัดเลี้ยงน้ำชา
ประจำปีตอนนี้ต้องบอกว่าช่วงของใกล้จะปิดเทอม
ครับ เป็นช่วงที่โรงเรียนเกือบทุกโรงเรียนสถานศึกษาเกือบทุกสถานศึกษาเขาจัดงานเลี้ยงน้ำชาเพื่อหารายได้ในการพัฒนาโรงเรียน
ค่ะ ค่ะซึ่งก็งานนี้ก็เป็นของทางโรงเรียนชาวเฉลิมนะคะจัดงานเลี้ยงน้ำชาประจำปี
ครับ ชาติจะเริ่ม
2556 ค่ะเพื่อที่จะหารายได้ในการพัฒนาโรงเรียนซึ่งก็มีศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันผู้ปกครองพี่น้องประชาชน
ครับ แล้วก็ประชาชน รวมงานย่างกับขังโกปีโอต่างโกปีโอโกปีแต่ออกใกล้กันดีกึกกึกอีจากโอ้ยหมดไม่เลือก
ร่วมงานกัน แต่ คุณสลายอยู่ได้ไปไหมเมื่อคืน
ไม่ได้ปล่อย
อ๋อไม่ได้ไป
พอหนังบันทึกรายการอยู่นี่เลยไม่ได้ปล่อย
เสียดายใช่ไหมเห็นว่าน้อง
กับพวกผมไม่ค่อยได้ปล่อยในสักเท่าเลยไม่เหมือนหนักเข้าเดี๋ยวไปกินโกปีโอตรงนั้นกูไปกินโกปีโอตรงนี้แต่คืนไปกับที่เรียนจับจะเริ่ม
ๆใช่ค่ะ
ปกให้เราสักทุ่งก็ไม่มีเล่ใจดำ
นะใจดำใช่ไหมค่ะสำหรับที่โรงเรียนชาเฉลิมนะคะก็มีการจัดงานเลี้ยงน้ำชาประจำปีโดยใช้ชื่องานว่าเลี้ยงน้ำชานำใจการศึกษาก้าวไกลโดยศิษย์เก่าแล้วก็ผู้ปกครองคณะครูโรงเรียนชาเฉลิมมีผู้มาร่วมงานมากมายเลยค่ะงานจัดขึ้นเมื่อวันที่
ครับ ครับ
6 กุมภาพันธ์เวลา 18 นาฬิกาค่ะที่โรงเรียนชาเฉลิมตำบลเข้าในเวทอำเภอเมืองระนองคณะกรรมการสถานการศึกษาขั้นพื้นฐานศิษย์เก่าผู้ปกครองและคณะครูอาจารย์พร้อมกันจัดงานเลี้ยงน้ำชาประจำปีก็จะมีกิจกรรมบนเวทีการแสดงการสืบสานวัฒนธรรมการขับร้องการรำการเต้นของน้องๆนักเรียนชาเฉลิมนะคะตั้งแต่ชั้นอนุบาลเลยจนถึงชั้นมัธยมแล้วก็มีการจัดโต๊ะเลี้ยงน้ำชาพร้อมเสิร์ฟอาหารว่างนะคะรายได้
ครับ รายได้เพื่อพัฒนาการศึกษาของโรงเรียนนะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้โรงเรียนเขาก็กว่าบางที่งบประมาณอะไรต่างๆนะครับที่ได้รับไม่เพียงพอกับจำนวนนักเรียนที่มีมากขึ้นนะครับก็เลยต้องหารายได้ในการพัฒนาโรงเรียนจากผู้ปกครองนี่แหละ
ค่ะ โดยการจัดเลี้ยงน้ำชา
จัดเลี้ยงน้ำชานะครับเพื่อหารายได้ในการพัฒนาโรงเรียนในด้านต่างๆทำอาคารนั้นอาคารนู้นอาคารนี้ซื้อวัสดุในเรื่องของการศึกษา
ค่ะ ค่ะแล้วก็
นะครับซื้อการเรียนการสอนต่างๆครับ
ก็ถือว่าเป็นที่ดีนะกิจกรรมดีๆอย่างน้อยน้องๆก็ได้แสดงความสามารถด้วยค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ ผมนายคำหนึ่งโสติอุดมผู้อำนวยการโรงเรียนชาติเฉลิม ต้องขอขอบคุณทางระนองแชนเนลเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ให้เกียรติให้โอกาสโรงเรียนชาติเฉลิม ผมในนามของคณะกรรมการสถานศึกษาศิษย์เก่าผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนชาติเฉลิม ก็รู้สึกภูมิใจในวันนี้ทางเรียนได้จัดงานประจำปีของเรียน คืองานเลี้ยงน้ำชาน้ำใจการศึกษาก้าวไกล ซึ่งปีนี้เป็นปีที่สำคัญของโรงเรียนชาติเฉลิม เพราะว่าเป็นวาระครบ 100 ปีของโรงเรียนชาติเฉลิม ทางโรงเรียนและก็ศิษย์เก่า และก็ผู้ปกครองตลอดจนท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ก็ได้ให้ความร่วมมือกับทางเรียนด้วยดีตลอดมา งานในคืนนี้นั้นก็เป็นงานประจำปีทุกปีที่โรงเรียนได้จัด ทั้งนี้ก็เพื่อวัตถุประสงค์ที่จะให้ นักเรียนผู้ปกครองศิษย์เก่าได้มามีส่วนร่วมในกิจกรรมของเรียน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักเรียนที่มีความรู้ความสามารถด้านกิจกรรมการแสดง ทั้งการร้องเพลงการแสดงบนเวทีได้แสดงออกในสิ่งที่ถูกต้อง แล้วก็ผลพลอยได้ที่สำคัญก็คือทุกปีโรงเรียนก็จะมีรายได้จากการที่ผู้ปกครองท่านผู้มีเกียรติได้ร่วมบริจาค แล้วก็ได้นำเงินส่วนนั้นมาพัฒนาโรงเรียนต่อเนื่องมานะครับ ก่อนอื่นผมก็ต้องขอประชาสัมพันธ์ว่าในปี 2556 นี้โรงเรียนชาติเฉลิมมีวาระครบ100 ปี เราได้มีการประชุมคณะกรรมการศิษย์เก่าคณะกรรมการจัดงานซึ่งได้กำหนดชัดเจนแล้วว่าในวันที่ 5 เมษายน 2556 เราจะจัดงานเลี้ยงร่วมรุ่นศิษย์เก่าคืนสู่เหย้าชาวชาติเฉลิมนะครับณ ห้องอาหารเฮอริเทจนะครับอำเภอเมืองจังหวัดระนอง เพราะฉะนั้นผมในนามของคณะกรรมการจัดงาน ก็ขอเชิญชวนศิษย์เก่าทุกรุ่นทุกท่านนะครับ ได้ไปงานเลี้ยงเพื่อได้พบปะสังสรรค์กับเพื่อนๆทุกรุ่นตลอดจนครูบาอาจารย์ ที่ยังมีชีวิตอยู่ขณะนี้ก็จะเชิญมานะครับ แล้วก็ในวันที่ 6 นั้นก็ทางศิษย์เก่าก็ได้จัดงานคาวบอยที่โรงเรียนชาติเฉลิมเพื่อจะ สังสรรค์ส่วนหนึ่งแล้วก็หารายได้ให้กับโรงเรียน และในวันที่ 7 เมษายน เป็นวันที่ทางเรียนและก็คณะกรรมการตลอดจนศิษย์เก่าก็จะจัดงานทำบุญเลี้ยงพระที่โรงเรียน พร้อมกับมอบโล่เกียรติคุณให้กับศิษย์เก่าดีเด่นผู้มีอุปการะคุณตลอดจนคุณครูบาอาจารย์ที่ได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาชาติเฉลิมด้วยดีตลอดมานะครับ ในโอกาสนี้ผมก็ต้องขอบคุณทางระนองแชนเนลนะครับที่ได้ให้เกียรติแล้วก็ได้มาสัมภาษณ์ตลอดจนได้ช่วยประชาสัมพันธ์ในงาน100 ปีชาติเฉลิมเป็นอย่างดีนะครับก็ขอโอกาสขอบคุณมาณโอกาสนี้อีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ
สำหรับโรงเรียนชาเฉลิมนะคะก็ครบ100 ปีในปีนี้เลยค่ะสลายุทธแล้วก็จะมีกำหนดการจัดงานในวันที่
ครับ
5 เมษายน 2556 งานเลี้ยงรวมลุ้น19 คืนสู่เหยา ชาวชาเฉลิมที่ห้อง
ครับ
Heritage อำเภอเมืองจังหวัดระนองค่ะนี่ก็เป็นการพบปะสังสรรค์ศิษย์เก่าเพื่อนๆแล้วก็ครูอาจารย์โอ้ครบ100 ปีแล้วคุณสลายุทธเป็นศิษย์เก่าปะ
ครบ100 ปีครับโรงเรียนชาติเฉลิม ก็ผมศิษย์เก่าโรงเรียนเทศบาลวัดอุปนันทารามตรน1ครับ
อ๋อค่ะ บอกชัดเจนมากเลย
จัดเจนเราศิษย์เก่า
ส่วนดิฉันศิษย์เก่าลงในอนุบาลแล้วน้องค่ะ
นั่นเลยใครจะเป็นศิษย์เก่าที่ไหนก็ตามแต่ถ้าโรงเรียนเขามีกิจกรรมอย่าลืม
ก็จะมีการ ก็ต้องไปรวม
กลับไปให้การสนับสนุนโรงเรียนของตัวเองด้วยอย่าหลงลืมโรงเรียนตัวเองกับก่อนที่ท่านจะจบด็อกเตอร์นั้นท่านต้องจบโรงเรียนประถมเป
ค่ะ ถูกต้อง
นะครับเพราะงั้นต้องไปเลี้ยวแลโรงเรียนประถมกันมั่งเพราะว่าตอนนี้เราก็ต้องช่วยกันดูแลในเรื่องของการศึกษา
ใช่ค่ะ
นะครับแม้แต่ว่าเขาจะพัฒนาไปทางในด้านไหนก็ตามแต่เราต้องพยายามดูแลกันเพราะว่าการศึกษาเป็นสิ่งที่สำคัญ
ค่ะ
ถ้าว่าเราให้ การศึกษาที่ดีกับลูกหลานรากฐานก็แข็งแรง
ค่ะ
นะครับในเรื่องของความคิดความไร้ความอ่านต่างๆแข็งแรง ก็จะทำให้สิ่งดีๆเรานั้นเกิดกับบุตรหลานของเรา
ค่ะทีนี้มาดูเรื่องต่อไปกันบ้างนะคะก็เป็นเรื่องของการจับกระท่อมในลานเกมเมื่อวานจับไล่ยาบ้านุ่มปีการจับยาบ้า
ครับปักนี้ไม่แต่เรื่องเบลอๆพี่เละระนองนั้น
วันนี้ ค่ะ
นะครับไอ้เรื่องดีๆไม่ค่อยทำกันนะครับ
มีเรื่องดีๆก็มี
ไอ้เรื่องดีๆนี่บางที่ทำกันยากแต่เรื่องปนิลมืดทำกันเก่ง
แต่ว่าวันนี้ แต่ก็ไม่พ้นสายตาของเจ้าหน้าที่
นะครับ เดี๋ยวจับยาบ้าเดี๋ยวจับถม
ทอมนี่ก็มีความผิดนะ
นะครับ <coughs> เดี๋ยวจับในเรื่องคงอะไรหลังผ่าม้า
กัญชาพม่า
กัญชาพันนี้ไล่เรื่อง
ยาแก้ไอโอ้เยอะแยะอ่ะมาดูเรื่องการจับทอมในลานเกมแล้วคุณสลายุทธทางอำเภอ เมืองระนองนะคะก็ได้นำกำลังเจ้าหน้าที่ปกครองอซ่อกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ส่วนที่กำลังนะคะ
ชรบ
อชรบ
นี่อย่าอ่านว่าชรบลาวัน ชรบมีจุดเลย
อซ่อชรบกำนันผู้ใหญ่บ้านก็มาส่วนที่กำลังกันออกตรวจความเป็นระเบียบเรียบร้อยกลางดึกตรวจ
ครับ ครับ
ร้านเกมจับกระท่อม
ตรวจรานเกมนะครับจับกระท่อมได้1ทุ่งน้ำหนักกว่า400 กรัม
โอ้เยอะเหมือนกัน400กรัมนี่
400 กรัม4ขีดเนี่ย
4 ขีด
เราพูดให้มันเยอะ400 กรัม
ก็เยอะนะพอใบไม้รวมๆกันนี่มี 4ขีด
ใช่ ถ้าบอกว่า4ขีดทีเดียวเลยต้องบอก400 กรัม
ค่ะ 400กรัมดูเยอะดีค่ะ
เมื่อก็จับยาเสพติดเฮโรอีนนี่นะครับบางที่ขีดหนึ่งจับยาเสพติดได้100 กรัมโอ้คนเลยฐานะร้อยนึงนั่นร้อยมาวันนึงอะน้อง
ใช่ถูกต้องพอมีศูนย์2ตัวไง
เพราะฉะนั้นเราต้องพูดให้หมาเข้าไว้
ค่ะ
นะครับแต่ว่าเราพูดเรื่องจริงกับไม่มีการเตาใดๆตัดสิ้น
ค่ะ
นะครับระนองเช่นนี้เราไม่เตาข้าวกับของจริงพี่
เตานี่ก็คือ
เตาก็คือการหนังเทียนอะไรแบบนั้นกับการลักษณะการหนังเทียนอะไรแบบนั้นเราไม่หนังครับเพราะเราของจริงพี่ครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ ในหนังนะ อ่ะค่ะ
นะครับผู้จัดการเราไปพบเห็นมาตั้งปีบางทีทำไม่ทันพิษก้าพิษแข็งตรงไม่ก็มี
อืม
นะครับบางทีไปที่ลั่งเปือนบังหน้าเราก็มีแต่ว่าเราก็ไปทำเอาลั่งมาก็อย่างดีนะครับไม่ได้หน้าเอาลั่งนี่
ค่ะ
นะครับเพื่อที่จะได้เข้ามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนายอำเภอเมืองระนองครับนำกำลังเจ้าหน้าที่
ค่ะ
ปกครองพร้อมด้วยอชชรบกำนันผู้ใหญ่แข่งขันกันเหลือเกินดึกดึกไม่หลับไม่นอน
นะขยันขยัน
ปกติดึกดึกนอนหลับ
ไม่ถ้าเกิดไปจับกลางวันเพื่อไปเจอต้องแอบไปกลางคืน
ครับต้องไปกลางคืนหรือว่ากลางคืนวัยรุ่นเที่ยวกันเยอะนะครับเมื่อเวลา
ค่ะ ค่ะ
23:45 น.นะครับใกล้เที่ยงคืนเลยนะ 23:45 น.นะครับตี 11เรื่อยๆกลางคืนวันดึกดึกนนในลาดเงียบหมดแล้วนะครับนายสุรัตน์อัครวิโรจน์กุลกับนายอำเภอเมืองระนองตันยังไม่รับ
ค่ะ
ตันนำกำลังเจ้าหน้าที่จุดเฉพาะกิจจัดเฝ้าระวังตามนโยบายจัดระเบียบสังคมอำเภอเมืองระนองเดินถมถมถมนะครับพอเดินเหนื่อยแล้วขึ้นรถ
เดินท้อมไปจับท้อม
นะครับ เป็นการบูรณาการ ระวังตามนโยบายจัดระเบียบสังคมของอำเภอเมืองระนองนะครับซึ่งเป็นการบูรณาการประกอบด้วยกำลังเจ้าหน้าที่จากฝ่ายปกครองเทศบาลเมืองระนองปลัดอำเภอสมาชิกอส กำนันผู้ย่อยชรบนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ จากสมาสาธารณสุขจังหวัดระนอง
ค่ะ
ซึ่งก็มีการเอาเจ้าหน้าที่สาทุกอำเภอนะครับหมอไข่เห็นแล้วแต่ว่าหมอไข่เห็นหน้าจัดเปรี้ยเลยหมอไข่ตั้ง
อืม
หมอไข่นะครับซึ่งก็มีการชุมตรวจปัสสาวะเข้าทำการตรวจสอบสถานบริการร้านอินเทอร์เน็ตร้านคาราโอเกะในพื้นที่ตั้งแต่เวลา
อืม
22:30 น.หรือว่า 4 ทุ่มครึ่งไปกระตุ้งเที่ยงคืน
ค่ะ
เพื่อตรวจดูความเรียบร้อยของสถานที่และก็กำชับเจ้าของสถานบริการให้ปฏิบัติตามระเบียบกฎหมายอย่างเคร่งครัดโดยจะมีการออกตรวจอย่างน้อย2 ครั้งใน1 สัปดาห์นะครับเวลาปิดเวลาเปิดก็ค่อยมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยปิดตามกำหนดที่กำหนดไว้นะครับการจำหน่ายสุราของเหมือนมอสตางก็ต้องมีใบอนุญาต
ค่ะ
การเล่นการเปิดร้านคาราโอเกะเปิดอินเทอร์เน็ตก็ต้องมีการขออนุญาตให้เรียบร้อย
ค่ะ ก็อย่างน้อยก็ต้องช่วยกันดูแลในเรื่องของความถูกต้องด้วยนะคะไม่ใช่ว่าห้าแต่ผลประโยชน์อย่างเดียวนะสำหรับด่านเกมเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ และจากการตรวจสอบกับพบพืชกระท่อมในร้านเกมบริเวณซอยประปาจำนวน1ตุ้งหนักประมาณ400 กรัม400 กรัมก็4 ขีดนะครับเราพูดได้เยอะก็ไว้ซึ่งก็มีนายวีรชาติพรหมข้าวอายุ23 ปีออกมายอมรับว่าเป็นโกกตนนะครับซึ่งนาย วีรชาติก็มานั่งเล่นเกมอยู่กับแขวนเช่าเจ้าหน้าที่ก็เลยได้ทำการสอบสวนบอกว่าถือมาจากอำเภอกระบุรีในราคา200 ทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองก็ได้ประสานกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจปฏิบัติการตามกฎหมายต่อไป
ค่ะ อืมค่ะ
ครับในทุก สัปดาห์นะครับอย่างน้อย2 วันนะครับก็จะมีการออกชุดเฉพาะกิจของหน่วยอำเภอเมืองระนอง เพื่อตรวจสถานบริการร้านเกมร้านคาราโอเกะโดยมีการ บูรณาการกำลังระหว่างฝ่ายปกครอง ซึ่งมีปลัดอำเภอ สมาชิกอส กำนันผู้ใหญ่บ้านและชุดชรบตลอดถึงฝ่ายสาธารณสุขออกตรวจ สถานที่ต่างๆใน การมั่วสุมของเยาวชนตามนโยบายของรัฐบาลกระทรวงมหาดไทยและก็ของจังหวัดระนอง ในการตรวจในคืนนี้ในร้านเกม 2-3 ร้านแรกก็ได้พบพืชกระท่อมและก็มี ชายหญิงแสดงความเป็นเจ้าของก็ได้ประสานกับทางฝ่ายตำรวจเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
ก็เป็นเรื่องที่ต้องช่วยกันนะคะเพราะว่าเยาวชนเนี่ยไปลานเกมกันค่อนข้างเยอะนะคะเวลาปิดเปิดก็ต้องให้ตรงเวลาแล้วก็ต้องดูเด็กอายุตั้งว่ากี่ปีกี่ปีเนี่ยต้องห้ามเข้าด้วยแล้วก็
ครับ ครับ ให้ห้ามเข้านะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญต้องดูแลในเรื่องของยาเสพติด
เรื่องของ ใช่ค่ะต้องฟ้ากันด้วยนะคะ
นะครับ อ้าวพักกันสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาชมช่วงที่2ของรายการเหล่าข้าวชาวบ้านครับ
ค่ะ
ปฏิวัติการรับชม TV ที่บ้านคุณให้เปลี่ยนไปอย่างที่ไม่เคยเป็น ด้วยชุดรับสัญญาณดาวเทียมจานส้ม IPM กับการรับชมช่องรายการคุณภาพ 120 ช่อง ไม่มีค่าใช้จ่ายรายเดือน จานส้ม IPM คุ้มเกินร้อย
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม IPM HD Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม IPM High Definition 02 245 9999.